อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คุณครูทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการรายงานผลการเรียนของคุณครูแต่ละชั้นนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์นะครับ ที่จะเป็นข้อมูลในการรายงานนะครับ รายงานผลการเรียนของนักเรียนแต่ละชั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลนะครับ คะแนนแล้วก็เกรด แล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำใน School Meet ได้ง่ายนะครับ เรามาดูเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตานะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้ลิงก์เนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ในไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ โอเคนะครับ เราก็วางนะครับ ถ้าคุณครูได้ลิงก์มาในไลน์นะครับ Copy แล้วก็มาวาง แล้วก็วางเสร็จแล้วกด Enter นะครับ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ การกรอกเกรดนะครับ แล้วก็คะแนนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เรามานะครับ เรามาดูนะครับ คุณครูสามารถคลิกที่นี่นะครับ เนี่ยรูปภาพนะครับ ชั้น ป.1 คลิกตรงนี้ ชั้น ป.2 คลิกตรงนี้นะครับ ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูสมัยจะมาสาธิตของ ป.1 นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ เขากำหนดนะครับ ระบบกำหนดให้ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ การลงชื่อเข้าใช้งานนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวในที่นี้คุณครูจะลงนะครับ คุณครูสมัยจะลงแอทบ้านแขนท้าวเท่านั้นนะครับ เช่น ป.1 คุณครูมาเรียม คุณครูมาเรียมต้องลงแอทนะครับ มาเรียมแอทบ้านแขนท้าวของที่คุณครูมาเรียมสมัครนะครับ ที่เป็น domain name ของโรงเรียนนะครับ เอาเรามาเริ่มเลยครับ แต่ว่าคุณครูสมัยจะมาใช้ของสมัยเองนะครับ เพราะว่าของสมัยนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทุกชั้น เพราะว่าเป็นคนสร้างระบบนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเข้ามาหน้าตา Google Sheet นะครับ ในรายละเอียดในนี้นะครับ ก็จะมีวิชานะครับ แต่ละวิชานะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นชีตสไลด์นะครับ ข้างล่าง ภาษาไทย คณิต วิทย์ สังคม ประวัติศาสตร์ อิสลามนะครับ แล้วก็จะมีกรอกคะแนนนะครับ กรอกเกรดนะครับ เดี๋ยวคุณครูสมัยจะมาอธิบายก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ชั้นที่คุณครูประจำชั้นนะต้องกรอกนะครับ ต้องกรอกเองหมดเลยนะครับ อย่างเช่น ภาษาไทยคุณครูมาเรียมสอนเองไม่เป็นไร แต่วิชาไหนที่คุณครูประจำชั้นไม่ได้สอนนะครับ ก็ให้คุณครูประจำชั้นขอคะแนนแล้วก็เกรดจากครูผู้สอน เช่น วิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ในที่นี้นะครับ ของ ป.1 จะเป็นคุณครูอามันสอนนะครับ แต่คุณครูมาเรียมต้องไปขอนะครับ คะแนน นะครับ แล้วก็เกรดนะครับ คะแนน แล้วก็เนี่ยทั้งหมดเลยข้อมูลทั้งหมดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายในวิธีการกรอกนะครับ ในที่นี้ครูอธิบายครูสมหมายจะอธิบายในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ฝั่งที่ว่าเป็นแถบสีฟ้าเนี่ยนะครับคุณครูต้องกรอก แต่ถ้าเป็นแถบสีขาวเนี่ยไม่ต้องกรอกนะครับ เพราะว่าถ้าคลิกตัวนี้นะครับสีขาวเนี่ย คุณครูไม่สามารถคลิกได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบป้องกัน แต่คุณครูสมหมายคลิกได้เพราะว่าคุณครูสมหมายเป็นคนสร้างระบบนะครับ คุณครูสมหมายก็ปล่อยนะครับ ว่าสามารถแก้ไขได้นะครับเอาเราจะมาสาธิตเลยนะครับ เช่นเลขที่1นะครับ คุณครูสมหมายจะมาสาธิตสัก2คนนะครับ ตัวนี้เราสังเกตนะครับ ตอนนี้นักเรียนจะอยู่ที่เกรด0นะครับ เพราะว่าตรงนี้ระบบเขาตั้งไว้ที่เกรด0นะครับ สมมติว่าเด็กหญิงซีรีนนะครับได้ 75นะครับ สังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนทันทีเป็น 3.5 นะครับอีกคนหนึ่งนะครับ 60ตรงนี้เปลี่ยนเป็น2แล้วเรามาดูข้างล่างนะครับ จะเปลี่ยนทันทีนะครับ0จะเหลืออีก6คน ถ้าเราไม่กรอกก็จะเป็น0นะครับ แล้วก็เกรดตัวนี้นะครับ 3.5 กับ2เนี่ยก็จะมาไปโผล่นะครับ จะมาปรากฏเกรด2เกรด2 1คน 3.5 1 คนนะครับ ตัวนี้นะครับข้อมูลตัวนี้ก็จะวิ่งไปนะครับ ไปที่กรอกคะแนน นะครับ จะปรากฏตรงนี้เราไม่ต้องกรอกนะครับ เราไม่ต้องกรอก แล้วก็กรอกเกรดนะครับ เกรดก็จะมาปรากฏนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปวิชาอะไรเมื่อกี้คณิตศาสตร์นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นะครับ ได้อะไรก็เอาครูเลือกดีนะครับ คนนี้แล้วก็คนนี้ก็ผ่าน แล้วก็อ่านคิดวิเคราะห์ ผ่านแล้วก็ผ่าน โอเคนะครับ ตัวนี้ทำให้ครบทุกคนทุกวิชานะครับ แล้วก็คะแนนก็จะไปวิ่งนะครับ ตรงนี้รวมคะแนนทั้งหมด คิด จำนวน เปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นร้อยละ ส่วนตรงนี้นะครับ คุณครูก็มองตรงๆไปเลยนะครับ ว่าตรงนี้ได้ดีกี่คน คุณครูก็ใส่ ตอนนี้ได้ดีแค่1คนก็ใส่ ดีเยี่ยมกี่คน0แล้วก็ผ่านกี่คน ผ่านกี่คน1คน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็0ส่วนตรงนี้นะครับ คุณครูวิเคราะห์เพราะว่าครูสมหมายไม่ได้ใส่สูตรนะครับ เพราะว่ามันไม่ทันนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ว่านี่ผ่านกี่คน2คน ใช้ข้อมูลนี้นะครับ เพราะว่าครูสมหมายไม่ได้กรอกหมดนะครับ ตัวนี้ก็0 0คุณลักษณะพึงประสงค์ตัวนี้นะครับ มันไม่วิ่งไปนะครับ ไม่วิ่งส่วนร้อยละตรงนี้คุณครูต้องคิดเองนะครับ แล้วก็มาเติมในเฉพาะแถบสีฟ้านะครับ แล้วก็เรามาดูตัวนี้นะครับ การกรอกคะแนนนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดนี้บ้างเราต้องกรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นแถบสีฟ้า สีฟ้านี่เราต้องกรอกนะครับ ว่าเด็กหญิงซีรีส์เนี่ยนะครับกิจการพัฒนาผู้เรียนนี่เป็นยังไงเอาผ่านผ่านหมดเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นผ่านนะครับ ผ่านผ่าน แล้วคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้อะไร อันนี้ไม่ต้องไปดูของนะครับ แต่ละวิชาแค่ เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในภาพรวมของทุกวิชา มันก็จะอยู่ดี แล้วก็อันนี้ก็ประมาณนะครับ ก็คือคิด นะครับ เราก็แล้วตัวนี้นะครับ งานกรอกคะแนนนี้ก็จะไปปรากฏที่เกรดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกรอก หน้านี้ไม่ต้องกรอกนะครับ เพราะว่าระบบก็จะรันเองเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับพอเรากรอกทุกวิชาข้อมูลตรงนี้ก็จะมาปรากฏนะครับโอเคนะครับ ขอนำเสนอนะครับ การใช้ระบบแบบรายงานคะแนนเกรดของนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ มีปัญหาอะไรก็ สะกิดได้นะครับ โอเคนะครับวัสลาม